ไผ่หิน อันนี้คุ้ม อันนี้ถือระเบิดแตกเลย ถึงเรื่องลูกบ้มมันนี่เตะ
นี่ไปเบื่อไทย
โอ้เล็กน้อย กินยัง
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
กินน้ำได้บ่เด็กน้อยนี่
ไลฟ์สดเด้อ
ชื่อยัง สวัสดีอยู่ช่อง Khoun Channel เนาะอยู่ช่อง Khoun Channel มื้อนี้พาไปดินทงหินเนาะ พี่มอนเนี่ยนะ <laughs> พูดง่าย
เอารถสตาร์ทรถบีบแกนี่ เอาใจกูเลยไหมบีบแกบึ้งน้อยนึงก็ได้ไหม
ใจอ่ะนั่นนึงเอาดิ
น้อยนึง
น้อยนึงน้อยนึงน้อยนึง
บีบแกบีบแก บีบเลยนะ
แกคือบ่เป็น
อืม ปิดที่ตาเลียว
แกบ่เป็น
ว่าสินั่งข้างหน้าสองคนเหมือนกันนะเป็นคู่นะ
โมมีแต่สีดำ
เฮียสีรับหนึ่งนะ
มีแต่สีดำเลยอยู่แล้วทางนุ่ม
เออมาฟาดทงหินนะเด้อมาฟาดทงหินนะเด้อ
เอาเบียร์ไม่สิ
เพื่อไข่ตู้อยู่
เอาเบียร์ไหม
หินเชียงขวางเด้อ
เบียร์ไหมเอาเบียร์
เอ๊ะคือมักนี่เบียร์
จับเอาคนละป่องไปกัน
จับเอง
จับเอาผู้ละป่องเออ
ทงหินเชียงขวางเด้อกำลังซื้อปี
นั้นเต็มเพราะว่า
กำลังซื้อปีใส่ปีนะเบิ้ง
กำลังซื้อปี
เบิ้งดูปีนะ เบิ้งปีดู
เนี่ยต้องได้ซื้อปีอันนี้อยู่ร่วมกัน
ซื้อปีตัวเด้อ
อะไร
ปีสีเหลือง
ปีก่อน
ซื้อปี
เก้าสิบห้าพันนี่เลย
บ่อันมีสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
นั้นก็แม่นปะ
ไม่จับกล้องอ่ะ
สิบเอ็ดคนเหรอ
อ่ะพี่ต้องอยู่ทั่ว
เป็นแสนห้าพัน
ตากล้อง
เป็นยกเว้นถ้าคนนี้เอาอัน
โอ้ผู้นั้นตัดหญ้า
วิวแบบงามขนาด
ไปเสือแล้วนี่นะ
ยังจะไปสูบน้ำอยู่
น้ำบาดาล
เอา เราขึ้น
นี่ท่านนี่
ใช่
กำลังกำลังย่างขึ้นไปทุ่งไหหิน
มากเอ้ยได้หลายคนอยู่เอ้ยไอ้น้องหลายคนนะ
ให้ไอ้แม่นะแม่อยู่ลุ่ม
พี่แม่ย่างสาวอยู่แม่
ให้เอาแม่คนงามแม่
อีแม่
โอ้ทุ่งไหหิน มีแต่หินไปแล้ว
ด้วยหินสองบนหลายนี่เลย
แม่ว่า
นี่หลายมุม
อยู่นี่นะกันนู้ คุณน่ะคุณทางงาม
ทำนะไปไปทำมา
ทำใส่
ขอเลย
คุณเออจะค่ายคุณนี่น่ะ
ใช่ใช่ ไอ้หิน อันนี้คุ้มระเบิดเนี่ยคุ้มระเบิดสมัยสงครามมันเนี่ยนะ เด็กคุ้มมักบ่มมันนะ คุ้มมักบ่ม
ใส่หูระเบิด
ผมคุมระเบิดเด็กคุมระเบิด อันนี้ถือระเบิดแตกเลย
บม
ถึงถึงลูกบ้มมันนี่เตะ
นี่ไปเบื่อไทยนั่น
เราท่าเราท่ายังไง ไปนำมา มามา
ฮะ
มาไหม อย่าลืมเลย
จับกล้อง
หิน
เนี่ยไปทางนั้นก่อนแล้วจึงกลับมาเฮาครับ
คนน่ะ
รอไปคนละเกิดเข้ามา
คนน่ะมันร้ายกว่า
มองล่างที่นี่จะคิดหนึ่ง
เขาจะเอาลงเฟซ ไอ้บ้านนอกมันนี่เสียงควาง
ใครมันเอาดินอย่างควาง
เดี๋ยวเรารีบเรียกบอก
โอ้ยยังยังยังเจอกอง ผมลงผมลงบอมไหมเนาะ ลูกบอมลูกระเบิดอ่ะ คนระเบิด คุ้มครองคุ้มครอง
ถ่ายรูปไปดู ถ่ายรูปไป
แต่สมัยโบราณ
คุ้มครองคุ้มครอง
ไอ้คุณ
คุ้มครอง
บังไหมอยากได้อันคุ้มครองนี่นะ
คุ้มครองมึงเนาะ
บ้านสองคนนั่นน่ะ
คุ้มครอง
เอาได้อยู่วะ
เอากระแทกเลยนี่
เอาได้บุนับเลย
คุ้มครอง
ได้แล้วเพิ่ง
ครองเขาดีสมัยสงครามเนี่ย
อย่าดิ
อ่ะไทยเดียวนะ
อันนี้ทุ่งในหินนึ่งอันนี้เนาะ มันมีหลายบ้อนเนาะ ทุ่งในหินนึ่งอันนี้ ตัวหน่วยใหญ่คือมีมีแต่หน่วยทำนี่ ทุ่งทุ่งหินนึ่งอันนี้
เออ
ตัวสองใช่
อยู่ละแสน
ลายอ่ะ
น้อยกันอยู่นี่
เอากันนี่
ไปไปสำรวจทำไป
แต่พอนั่นเขาทำ
นี่ทำมีเตือนมีสองทำนะ
เข้าไป เจอหลักก่อนเนาะ
ไม่อย่างนี้ กุบ
แต่ว่าอยู่บันได เลาะ
หัวกะโหลก
ท่านสามารถซอกมันเห็นบ่
กลุ่มสอง
อืม อยู่ที่นี้แม่น หินรูปทรง กลมวาง ไว้อยู่เทิงไห
ได้อยู่เลย
จังว่าหั่นล่ะนี่ รูปที่สามรูปที่สอง
หนึ่งสองสาม
กว้างเติบเนาะ เอ้าอันนี้บ้านเคยมีบ้านคนนี่เหมือนนี่
บ้านคน
อ๋ออยู่อยู่บ้านคนก็ไม่ได้เก็บปี้เข้ามานี่นะ
นี่เขาก็ลัดมันมาเลย
มีเรื่องคุ้มมักวอมเวลาเนาะ ฮะเดี๋ยวเข้านั่นเข้า
เข้าได้ปะ
มันบุญแจ้งนะ
โอ๊ยกดไปเลยรัว
มา หนึ่งสอง
สอง
ๆใช่ใช่
โอ้นั่นนั่นงามไหม
มันมืดนะ
ห้ามขึ้นในหิน
หาพื้นหินเป็นยัง
ได้ปะ ได้นี่เข้าไทย
เขาได้ห้ำเขาได้ให้มา
จังน้อย
เอ้ยจะนั่งมา
ไอ้
ค่ายเฮาได้ไหม ห้ามพื้นหินออก
คุณออกมาจากคุณนักเลย ย่างไปน้ำคนเพื่อนอะไร
แต่บุกหลายเนาะ
ย่างไปน้ำคนเพื่อน
เชิงดูมงบอม มงบอมเนี่ย
ได้เลยคนเยอะนี่
นาเตอร์แบบ
หมดแล้วสิ
ได้
ได้
เรื่องแค่ว่า
กินได้บ้านี่กินได้ทีเดียว
กินได้แค่เดียว เราจะไปไปกินเลย
มาเอามอย
อันหน่วยสมบูรณ์นั่นยังน้อยเนาะการที่มันแตกหมด
ถ่ายผู้เดียวอีกนะ
เอาเด้
เอาไหมเบียร์นะ
เบา
นะมีอยู่ครับ
เบาอยู่กระเป๋านี่ก็มี
ไหนก็มี
กระเป๋านี่ก็มี
เอามึง พูดเลยก็มี
มีแต่หน่วยแตกเลยละ น้ำน้ำมันยังแตกเนาะ
ตัวให้ชอบ
เอา สอดปุ๊บ
ขึ้นเข้าไหน
ไวขึ้นจะเข้าไรตี
โทรศัพท์นี่โทรศัพท์ไฟหมด ถ่ายแม่แม่นี่โทรศัพท์นะ
นี่มาถ่ายรูปไปดู
ส่งนะ
ถ่ายรูปจิตที่เฮาเฮาตอนอยู่นี่นะ
หูบหนึ่งห้าสิบพันส่งให้
ภูมิห้าสิบพันตี
หูบห้าสิบพัน
ครับถ่ายรูปได้ครับ
เอาได้ไหม
คนมาเที่ยวกันหลายคน กำลัง
มากหลายมาก
กำลังมาคนนี่
ไอ้อุ้ย อ้าว บ่อนเทิกหมด
เออ
มีแต่หน่วยแตกๆกันละนี่
เฮ้ยบ่เตะ
ถึกลุงบอมเลยมาเบิ่งหน่วยบ่แตก
นี่เดี๋ยวนี้ครับ
หน่วยหน่วยก็ อันนี้มันซื้อเหล้าซื้อซื้อเบียร์นี่สมัยก่อนเนี่ย
นี่ละให้เล่าเจือง
เราเจียง บ่แตกเลยเนาะหน่วยนี้ก็บ่แตก
อยู่อันเดินทางกลางมีหน่วยโคตรเยอะนะเขาตั้งอยู่ถึงนั่นนะ
เออ จังแม่น
บูแต่ว่าแต่ว่าอยู่สูงแล้วเยอะเยอะว่ะ
อันนี้เป็นหูน้อยๆนี่เจาะดูไหนหูน้อยๆนึง
นี่เขาปั้นตีนี่เนาะ
หูน้อยๆนี่
เข้าหมด
ไปผู้สร้างก็ไปหาตลาด
นี่ถึงไง มาสำรวจกดกา
อันนี้ถึกถึกดูบอมเลยนึง
เขายิงตีอันนี้เนาะ
เขายิง ถึกนี่ ถึกเยถึกปากมัน มันก็แตกเลยเนาะบ่เกินนะแตกเลยนี่
เออลูกบอม โดนลูกบอม
โอ้ เนาะ มันยังนี่
เก็บไปตัดต่อ ไปไปด้วย นี่อันนั้นไม่เหลือ
นอนเลยสิ หนึ่งสองสาม
แม่
มันบงงาม
เอออยู่ลมลุมเออลุมลมก็
ตัวนี้ไหม
ฟ้ามันลมดิ
เบิ่งมือกล้องนะ
ก็เป็นนุ่ง
มือกองจะเอาได้อะ
ถ่ายบนไทยหู
หนึ่งสอง
สองคนนั้นไปอยู่กองห้ามก็ลายลำบุ่มส่งให้หนาหนาวเนี่ย
หนึ่งสอง
นั่นไม่ได้ห้องสองตีเล็กนะ โอ้เล็กน้อย กินยัง
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
กินอะไรบ่เด็กน้อยนี่
ไลฟ์สดเด้อ
ซื้อยัง
ซื้อเลย
ซื้อยัง ซื้อยังนี่ เอาพูดนี่ซื้อยังซื้อนี่ซื้อยัง
ซื้อเลย
ซุปเปอร์เวอร์ที่
ซื้อยัง บอกดิซื้อยัง
ซื้อเลย
บอกก็จะไปเลยว่าเพิ่นฟังมาดู
น่าเลยบอกได้ซื้อยัง เห็นหน้าเห็นหน้าหมดเลยเห็นเห็นหมดเลย ซื้อยัง บุปากหน้าไหมเห็นเห็นหน้า
เห็นแล้ว
บุปากหน้าถามถามเลยบุปากน่ะ ซื้อยัง ฮะ
เอาลงไปเอามือเอา
เอาไม่มัว
บอก
ใช่แล้วก็
เขา
มัวดิ
เขาไม่มัว น่าฮักพอดีเนาะ เฮ้ย นัก แซ่บอ่ะ
ไอเดี๋ยวมันมาก่อนหมู่เลย
อาเจีย
มีหน้าได้ไหม
เห็นแล้วนี่
น้าเจีย อ่ะ
แซ่บอ่ะน้ำมา
น้องกระปุ้งอ่ะ
นักเลยนัก บุ้มไหนอ่ะ พอไหมเขาหายดิเนาะ
ซื้อเลยฮะ
เอาทีนี้ ทีนี้
ซื้อยัง
โอ้ยขี้หมูเลย
เออยืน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 
เฮ้ยนัก ยืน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 งามงามงาม
ยืนยืน
ถ่ายถ่าย ไอเห็นยับลงนะ
เห็นแล้ว อืม
คือยัง
ซื้อเลยซื้อยัง ซื้อยัง
นะฮักเนาะ
อืม
เห็นกองอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังย่างเขาทำเนาะ เขาทำอยู่ตรงไอ้หิน อันนี้คลองเงินลูกบอมมัน เลิกเนาะ ทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังเขาทำเนาะทุกคน เด็กเก็บทำ มันได้เห็น ทำ บัลลีวะนี่
เอ้าถ่ายให้ไปเลย
มือว่างก็ไม่ละ
โอ้ปักจิกแจ้งเด้อนี่งามให้งามมาในสองคนนี้ถ่ายรูปนี่
ใช่เลย
ถ่าย
ตั้งตั้งกองนี่วะนี่
ของเองงาม
เออ โอ้นางงามช่วยไล่นางงามนี่
ไอ้หนุ่มโซ่ใส่
<laughs> โอ้เมื่อยใส่ทำนิดนึง